สวัสดีครับท่านผู้ชมครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับมาพบกับการแกะสลักป้าย ไม้แผ่นนี้นะครับเป็น ไม้ขนุนนะครับขนุนทั้งแผ่นเลย นะครับ ผมจะ แกะป้าย ไพโรจน์คอนกรีตนะครับ ป้ายนี้เป็นป้ายเก่า ซึ่งเขียนอะไรไว้ก็ไม่รู้แหละนะครับสีเหลืองๆเนี่ย ผมได้ร่างตัวหนังสือไว้แล้วนะครับ เป็นป้ายร้านไพโรจน์คอนกรีตเนาะ นะครับด้านบนก็จะเขียนว่ารวย นะครับ นี่ก็เป็นไพโรจน์คอนกรีต เดี๋ยวจะใช้ ตัวกบใส่หน้าไม้นะครับใส่ ให้ตัวสีนี้ออกไปก่อน นะครับปรับหน้าไม้ให้ เรียบก่อนนะครับก่อนที่จะลง ลึกลงไปอีกแบบ ในการแกะสลักป้ายนี้นะครับผมจะ ใช้แกะเฉพาะขอบตัวหนังสือนะครับเพราะว่า เป็นไม้ที่บางมาก บางนิดเดียวเอง ไม่ถึง1นิ้วนะครับ มันไม่เกือบจะนิ้วแหละไม่ถึง เพราะฉะนั้นมันจะบางมากจะแกะลงไปลึกกว่านี้ก็ คงไม่ได้นะครับ ก็เลยต้องทำเป็นตัว เป็นเส้นขอบตัวหนังสือแบบนี้ก่อน นะครับเดี๋ยวไปดูขั้นตอนกันเลยครับ ในการ ใส่หน้าไม้นะครับ ก็คงจะได้ประมาณนี้เพราะว่ามันบางมาก บางมากแล้วนะครับ ส่วนบางส่วนจะหายไปก็ จะเติมเข้าไปใหม่แล้วก็จะแกะ ลงลึกนะครับรายละเอียดลึกลงไปอีกนะครับ รายละเอียดบางส่วนก็จะหายไปเนี่ยเช่นตัวเนี้ย นะครับหายไปหลายหลายที่เลย นะครับก็จะ ทำการแกะ เพิ่มนะครับ แกะเพิ่มแล้วก็ขัดแต่งให้มันดีให้เรียบร้อย นะครับให้เป็นที่ถูกอกถูกใจของลูกค้านั่นเอง นะครับนี่คือไพโรจน์คอนกรีตครับ ท่านผู้ชมครับตอนนี้ความลึกก็คงจะ ได้ประมาณนี้ เพราะว่าไม้บางมากๆเลยนะครับเป็นไม้ขนุน คงจะอายุ หลายปีนะครับแผ่นใหญ่ขนาดนี้ นะครับใน ลำดับต่อไปก็คือเราจะต้องขัด นะครับ ขัดให้ ตัวสีพวกนี้ออกไป อันนี้คือตัวนี้ตรงนี้เป็นหลุมนะครับ ตรงนี้จะเป็นหลุม คือผม ใช้ตัวกบใส่ไม้เนี่ยนะครับใส่ ตัวนี้ก็เลยตัวนี้สูงนะครับใส่ออกไปแล้วก็นี้เป็นหลุมก็เลย ต้องใช้หินเจียนี่ขัดแต่งอีกรอบหนึ่ง นะครับ ข้างบนนี้ก็จะมีคำว่า รวยนะครับ ไพโรจน์คอนกรีตนะครับ ป้าย ร้านไพโรจน์คอนกรีตนะครับโดยเสี่ยศักดาก็ ให้ไม้มาเพื่อที่จะทำ ป้าย ติดที่ออฟฟิศนะครับที่ร้านนะครับ ใครที่อยู่แถว อำเภอสระโบสถ์นะครับ ละแวกของอำเภอสระโบสถ์นะครับ สนใจวัสดุก่อสร้างต่างๆก็อย่าลืมนะครับไพโรจน์คอนกรีตนะครับโดยเสี่ยศักดาเนาะ เดี๋ยวดูขั้นตอนการทำป้ายต่อไปเลยครับ ท่านผู้ชมครับในขั้นตอนต่อไปก็ จะทาแลกเกอร์นะครับ เป็นยูริเทนกาแลนนะลงยูริเทน นะครับนี่เป็นตัวทินเนอร์ยูริเทน ไม่ <coughs> ได้ค่าโฆษณานะครับแต่ว่าผมใช้ตัวเนี้ย รู้สึกว่ามันดีนะครับ G5000 นะครับ ที่ซื้อกระป๋องเล็กมาเพราะว่า เคยซื้อ กระปุกใหญ่มาแล้วปิดไม่ดีครับมันแห้ง ก็เลยต้องเอาแบบ งานต่องานแล้วกันเนาะ นะครับ เดี๋ยวไปทากันเลยครับ วันนี้ตรงกับวันเสาร์นะครับวันเสาร์ที่16นะ วันนี้วันหวยออกนะครับหวยออกเราก็ไม่ต้องไป ไม่ต้องไปลุ้นหวยกัน ไม่ต้องไปลุ้นหวย ทำงานดีกว่าครับเนี่ยได้แน่ๆได้แน่ๆนี่คืองาน นะครับได้งานได้เงินครับ ไพโรจน์คอนกรีตนะครับวันนี้ถึงเวลาที่เราจะต้อง ลงสี ทาสีแล้วนะครับอาจจะมองให้ไม่ชัดนี่เป็นสีทอง สีทอง โก้นะครับ เป็นสีที่ ลูกค้า ต้องการ แบบนี้นะครับ แล้วก็ลงไปแบบนี้ การทาสีนี่ก็จะ สัก 2-3 รอบนะครับเพื่อความละเอียดและสวยงามตรงขอบเนี่ย ก็ต้องพิถีพิถันนิดนึงนะครับ นะ ท่านที่ชำนาญอยู่แล้วก็ตามถนัดเลยนะครับ ส่วนผมไม่ค่อยชำนาญก็จะค่อยๆลากไป นะครับค่อยๆลากค่อยๆถูไป ใครที่สนใจนะครับสั่งผลิตป้ายนะ ชี้แจงแบบนี้ครับว่า ในช่วงฤดู ทำการเกษตรนี่ก็จะรับงานน้อยหน่อย คือหมายความว่า ผมจะทำงานไม่ทันนะครับเพราะว่าต้อง ดู พืชเกษตรด้วยนะดูอ้อยดูมันสำปะหลัง ในช่วง ฤดูเก็บเกี่ยวไปแล้วนะครับก็จะมีเวลาที่จะทำให้ ทุกท่านไม่ได้เล่นตัวนะครับเงินใครก็อยากได้เพียงแต่ว่า เมื่อทำงานช้ามันก็จะเสียความรู้สึกนะครับผมก็ เข้าใจหัวอกนะครับก็เคย สั่งงานเขาแล้วก็ได้ช้า อาจจะเป็นเหตุผลเดียวกันนี้ก็ได้นะครับ ก็เลยเห็นว่าการรับงานมาแล้วแช่ งานไว้ ทำงานออกช้า ก็จะทำให้ลูกค้านั้นไม่พอใจได้นะครับอาจจะเป็นการพูดปากต่อปากไปว่าร้านนี้ นะ ทำแล้ว ได้งานช้านะครับ เจ้าของร้านคนทำช่างไม่สนใจ ประมาณนี้ก็เลย ชี้แจงว่า ในช่วงของ หลังฤดูเก็บเกี่ยวนะครับช่วงฤดูหนาวหรือว่าจะเป็นฤดู แล้งนะครับ ของเรามี3ฤดูเนาะ ช่วงหน้าฝนเนี่ยผมก็จะงดรับงาน ไม่งดนะแต่ว่าเพียงแต่ว่ารับน้อยนิดนึง นะครับรับน้อยนิดนึง นี่ก็เป็นอีกหนึ่งป้ายนะครับที่ รับมาเห็นว่าอยู่ใกล้นะป้ายไกลๆหน่อยก็คงจะ รับ แบบ ไม่เต็มที่เหมือนเดิมนะครับ เพราะการทำงานทุกวันนี้มัน ไม่ได้เต็ม 100% เหมือนที่ผ่านมา มันมีงานไร่งานสวนด้วยนะครับก็ต้องขออภัย ลูกค้าที่เคารพทุกท่านด้วยนะครับ ป้ายนี้ไพโรจน์คอนกรีตนะครับอยู่สระโบสถ์เนาะใกล้ๆก็เลย ทำ ไม่ได้เกี่ยงงานไม่เลือกเลยนะครับเพียงแต่ว่าบางทีทำไม่ทัน น้องเข้าใจผมนะครับ โอเคเดี๋ยวไป ลงสีกันต่อเลยครับ
Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright.
Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay, okay.
เสร็จเรียบร้อยนะครับท่านผู้ชมครับสำหรับการทำป้าย ไพโรจน์คอนกรีตนะครับ ก็เป็นการแกะสลัก แบบง่ายง่ายๆนะครับไม่ยุ่งยากมากมายอะไรเพราะว่าป้ายนี้เป็นป้ายที่ ไม่หนานะครับบางมากเลย นี่ครับ บางนิดเดียว นะครับเพราะฉะนั้นเราจะทำให้แกะลงลึกไปกว่านี้ก็ จะไม่ได้นะครับ ก็ประมาณนี้ เดี๋ยวก็จะส่งให้กับลูกค้านะครับส่วนลูกค้าจะไป ลงอักขระเลขยันต์นะครับแล้วก็เว้นที่ไว้ เป็นป้ายหน้าร้านนะครับไพโรจน์คอนกรีต กับขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ